ก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าจอเอียงทั้งเกมนะครับผมก็ต้องขออภัยก็ขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับผม โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อยู่ใน Minecraft Live เอาชีวิตรอด อี พี ที่ สิบเจ็ด กันนะครับผม อยู่กับผม Smark อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสร้างบ้านให้กับ เอ็น พี ซี ต่อนะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยเราจะจบ อี พี แล้วใช่ปะจะจบไลฟ์แล้วแล้วก็สร้างโครงสร้างไว้รอแล้วนะครับผมก็คือสร้างรูปแบบไว้รอแหละเออนั่นแหละ โอเคมาเดี๋ยวผมขอวางต้นไม้ขึ้นแป๊บนึงนะครับผม
โอเค
มันจะใกล้กันไปไหมหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> ครับมาโอเคอาหารของเรามีเหลืออีกไหมเอ่ยหมดแล้วเนี่ยสิบเก้าอันโอเคเอาสิบเก้าอันก็สิบเก้าอันไปก่อนโอเคแมวไม่กินเนื้อนะจ๊ะแมวกินแค่ปลาอย่างเดียว
Okay.
โอเคของอ่าบ้านของผมที่เราจะสร้างในตอนนี้ผมนั่นก็คือไม้โอ๊กของไม้โอ๊กที่เราก็จะสร้างเป็นเสาหลักครับผมเสาหลักตรงไหนแล้วผมนั่นก็คือทำไมมันไม่ทุบไม่ได้มันทุบไม่ได้เราต้องเอาอะไรอย่างนี้ถ้าเราขุดไม่ขวานมันไม่ได้ขวานมันจะฟอกขาว <laughs> ขวานมันจะฟอกขาวแทนโอเคเดี๋ยวไม้เบิร์ดเก็บไว้ก่อนนะจ๊ะโอเคเอ่อก่อนเรือเลยเลยนะครับผมก็เอาอ่าต้นโอ๊กอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หนึ่งสองสามอ่ะอันนี้วางเป็นเสานะผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามก็ตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคเอาเป็นอย่างเงี้ยไปก่อนนะครับผม <laughs> ส่วนตรงนี้นะครับเราเอาเป็นเนื้อของไม้โอ๊กมันไม่ใช่ไม้โอ๊กนะมันคือต้นต้นอะไรวะ jungle ครับผมถ้าเราเอาเป็นเนื้อของ jungle มันจะได้ไหมเนี่ย โอเค วางนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยทุบทีหลังนะจ๊ะ สวยไหม มันใหญ่เกินไปไหม ไม่หรอกมั้งเนาะ โอเค ไม่ก็ไม่ โอเค แล้วทีนี้เราจะ ไม่พอจนโอไม่พอ แบบ แบบ อย่างเงี้ย แบบ แค่เนี้ย อ้าวสวัสดีน้องตัน สองตัวเลยเหรอ ไม่ยุ่ง เร็วจะไม่ยุ่ง กะว่าจะไม่ยุ่งแล้วนะโล อ่ะ โอเค ถือว่าได้อยู่ โอเค โลกไม่มี มันตัวเตี้ยจังวะ ไม่ หมายถึงว่าต้นไม้มันตัวเตี้ยจังวะ ได้มาสองกอง พอไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยวผมขอทำอันนี้แป๊บหนึ่งเลยครับผม อ่า สอง สาม สี่ อ่ะ สี่ สมมตินะ สมมติว่าไอเนี้ยมันก็คือพื้น พื้นบ้าน อ่ะ อันนี้คือพื้นบ้าน อันนี้ก็คือริม ริมกระจก อันนี้ก็ต้องเป็นขอบอีกทีหนึ่ง อ่า อันนี้ต้องมีขอบ อันนี้ก็คือกระจกที่เราจะวางไว้อย่างนี้ โอเค อย่างนี้ อันนี้ก็คือซัน ชั้นอย่างนี้ เป็นชั้นอย่างนี้ แวบ แวบ โอเค มันก็จะได้หน้าต่างเป็นประมาณนี้ แล้วด้านบนก็อีกสูงอีกมานิดหนึ่ง สูงอีกนี่ไม่หมายถึงแบบว่ามันเป็นหลังคา หลังคาบ้าน สองบล็อก สองบล็อกมันก็จะดูเตี้ยๆไป โอเค ประมาณนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็น เป็นเพดานละ ใช่ไหม โอเค นั่นแหละ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้ปิดเลย อ่ะ ปิดเลย อย่างนี้ อันนี้ออก อันนี้ออกก่อน ออกก่อน แล้วค่อยว่ากันกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ แล้วหินล่ะ หินพื้นบ้านเราจะสร้าง เราจะเอาอันไหนวะ อัน อันไหนดีเอ่ยทุกคน ผมคิดไม่ออกว่าเลย หินพื้นบ้านเหรอ เดี๋ยวไปดูหินในเหมืองแป๊บนึงว่ามันมีอะไรบ้างที่เราจะดีนะครับผม <laughs> เมียวเมียว <laughs> แปลเป็นแปลเป็นภาษาไทยก็คือข้าวปุ้นนะครับผม <laughs> เรามีไม้ในตัวเท่าในตัวโอเค เดี๋ยวผมขอไปดูเหมืองนี้แป๊บนึงนะครับทุกคนว่ามันมีหินอะไรบ้างที่เราจะสามารถเอามาเป็นบล็อกได้ก็ เอาหินไอ้นี่ไอ้นี่ไหมเอาเอามาเป็นพื้นบ้าน เดี๋ยวปิดน้ำแป๊บ เพื่อ โอเค วางไว้ตรงนี้เทียน เวียบ รถนะ โอเค เดี๋ยวรู้สึกแบบโลภมากนิดนึงอ้าว ชั้นนี้ก็มีลาพิสเหรอฮัลโหล นึกว่าจะมีลาพิสอีก ฟลุกเนี่ย ได้มาแบบฟลุกฟลุกเนี่ยเรา <laughs> อ่า ทุกคนเราเอาหินไอเนี่ย เราเอาไปทำเป็นพื้นบล็อกได้ไหม เอา เอาไปทำเป็นพื้นอะ พื้นบ้านของเรา เออ นั่นแหละ เดี๋ยวนะครับ ขอสักเอาไปสักกองหนึ่งก็ได้ มันจะเข้ากับสีไม้เอ่ย เยอะอยู่นะ ไอหินแบบเนี้ย เอาไปหมดเอาไปหมดนี่แหละ <laughs> อืม กว้างอยู่ ก็คือเราก็ต้องวิ่งมาเข้าด้านหน้าใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค นะครับผม เราจะวางอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นพื้นบ้านนะครับผม ได้ไหม สวยไหม หรือว่าเราจะเอามาอัดบล็อกอย่างนี้ อ่ะ ทุกคนคิดว่าสีไหนมันดีกว่ากัน ตัวนี้มันจะเจริญหูเจริญตานิดนึงไหมหรือว่าตัวนี้มันจะเป็นเหลี่ยมๆกว่า ว่าเอาเป็นไอ้นี่ไอ้นี่อาจจะดีกว่า ทุกคนครับ ขอแบบ ขอความคิดเห็นหน่อย เอาตรงไหนดี เอาซ้ายหรือขวาดี เอาขวาไหม เอาไอ้ตัวบล็อกขวามือไหม หรือว่าไอ้ซ้ายดี แต่ว่า vivo เขาบอกว่าให้เอาขวา จ้าจ๋าคิดว่าไงจ้าจ๋า เสียงมันสะท้อนเมื่อกี้ ขอโทษด้วย เอาเป็นบล็อกเหลี่ยมๆไหม หรือว่าเอาเป็นแบบหินเรียบหินเรียบๆอย่างงี้ดี เดี๋ยวขอน้ำแป๊บนึง ทุกคนอยู่ในเอ่อแชทเนี้ย หรือว่ากำลังดูอยู่ในตอนเนี้ยเอาตัวไหนดี เอาซ้ายหรือว่าขวาดี อืม พูดมากคอแห้ง เอาขวาเนาะ โอเค งั้นเอาเอาขวาดีกว่านะครับ นะครับ นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ไอ้เอ่อด้านล่าง เอาเป็นขวา ส่วนด้านบนเอาเป็นซ้ายนะ ตกลงตามนั้นนะครับผม โอเค มาอัด อัด อัดแท่งแป๊บ อะ ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราทำบ้าน เราทำเป็นบ้านสองชั้นอยู่แล้ว ไม่พอ สองกองไม่พอ มืดละเดี๋ยวขอดอนก่อนครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper มาตุ้มตามไม่เอาไม่ชอบ โอ้เฮ้ยอรุณสวัสดิ์รุ่งเช้าหน่อย ต้นไม้โตโตหมดแล้ว เมียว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  น่าหมดแล้ว เอานี้คืนมา ยี่สิบเก้าอันได้ไหมเนี่ยเหลือเหลืออันหนึ่ง โอ้เออ ไปทีนี้ก็ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้เสร็จแล้วก็ไปขุดบล็อกต่อ
Okay.
เล่นด้วยพี่ตอนนี้ก็มีคนอยากเล่นกับผมด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเข้าเกมไม่ได้ดีไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันไม่ใช่ว่าเข้าเกมไม่ได้ก็หลายๆคนแล้วที่เขาอยาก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 จะเล่นด้วย <laughs> นั่นแหละแต่มันเล่นกันไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็หลายก็ลองหลายวิธีแล้ว ไม่ได้สักคน ทะเลทรายตอนนี้มันก็กว้างอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจหาพีระมิดกันนะครับผม อยากจะไปดูในหีบว่ามันมีอะไรดีบ้างในหีบหีบของในหีบอ่ะเออนั่นแหละอยากอยากรู้ว่ามันมีอะไรดีมั่ง อ่า ออกไปได้ไหม อย่าล่วงลงไปข้างล่างนะ มีโอกาสมองเท่งสูงนะเฮ้ย <laughs> ได้มากี่กล่องเนี่ย เมื่อกี้ไม่อ่านนะขอโทษด้วยจ้าจ๋าเมื่อกี้น่าจะเป็นพอแชทเด้งมั้ง ทีนี้อ่านแล้วทีนี้อ่านทีนี้อ่านอ่านแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ได้มากี่กองเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ อ่าเอาไปอีก เต็ม เอาไม้สติ๊กออก เอาอันนี้ออก แล้วค่อยไปเก็บใหม่ก็ได้ แคคตัสเหรอ ต้นกระบองเพชรแต่มันเอาไปทำอะไรได้บ้างวะ มันมีประโยชน์อะไรกับเราเลยบ้างทุกคน อ่ะ เต็มละ เอาดินออก <laughs> ทยอยขนของออกทีเล็กทีละอย่าง ทีเล็กกินทีละน้อย ทีละทีละชิ้นทีละอัน อ่ะ เต็มละ เอาถังน้ำออกไปทีนี้ <laughs> โอเค เอาดินออก เพราะว่าดินที่บ้านเราเราก็มีเยอะเหมือนกัน ไป ขออีกสักกอง ได้ไหม เกียร์ละยี่สิบสาม เอาแบบพอดีนะฮะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสาม สี่ ห้า หกสิบ เก้าสิบ โอเค หกสาม บล็อก หกสี่ โอเค ไป กลับทีนี้ <laughs> พี่ทำไมบ่อลาวาไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ บ่อลาวา มันมีที่สิ้นสุดนะจ้าจ๋า น้ำอ่ะ มัน มันเป็น infinity มัน มัน มันไม่มี มันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แต่ว่าบ่อลาวามันมีที่สิ้นสุด นอกจากว่าเราไปเอาอยู่ใน อยู่ในนรก มันถึงจะไม่มีที่สิ้นสุด แล้วหินตัวไปไหน มันเข้ามาด้านในนี่เหรอ ดูพี่แอ๊กเอาไว้นะ เดี๋ยวพังเสียดายของเนี่ย เอ้า ตกใจ <laughs> ตกใจหมด โห แมวมันบ้ามาด้านบน ก้นกรวดเอาไปด้วยไหม งั้นขอไปด้วยเลยเลยกันครับผม เราจะได้มี มีฟินในตัวด้วย เพราะว่าในพวกของเรามันมี ฟอร์จูน สอง ทางที่ดีก็ ฟอร์จูน สาม อยู่ใช่ปะ มันถึงจะดีกว่านี้ วางสี่บล็อก ตักได้เท่าไหร่ก็ได้ อ่า ลาวามันมีที่สิ้นสุดนะจ้าจ๋า แต่ว่าน้ำอ่ะ มันเป็น เป็น infinity อยู่แล้ว โอเค เอาไปสักกองหนึ่งเนาะ ไอ้เอ่อ gravel ห้าสาม ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ โอเค เอาไปกองหนึ่งพอ ก็เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีอะไรมาก เหมือนเดิมจริงๆ <laughs> ก็แค่คนบล็อกนี่แหละ โอเค มันก็คงจะน่าเบื่อเนอะถ้าหากว่าจะตัดคลิปแบบว่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอเคผมงั้นผมขอ อันนี้ดีกว่านะครับผมงั้นผมขอ speed ภาพเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ขุดบล็อกไปเรื่อยเนาะ แล้วก็ไปดูภาพตัว speed ตัวที่เราวางบล็อกด้วยนะครับผม ไป โอเค เอาเอานี้เดี๋ยวขอไปดูหน้าแป๊บ <laughs> บ้านไม่ได้เจอครั้งใหญ่ <laughs> มา ก็ได้ชั่วโมงกว่าๆแล้ว ชั่วโมงนึงกับสามสิบ สามสิบนาทีกว่าๆนะครับผม โอเคผมก็ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในล่าสุด อี พี ที่สิบแปด ถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม